เดี๋ยว
ให้อาหารตัวอะไรลูก
เอ๊ะน้องแพรเนาะเนาะ
มันกินอะไรครับ
ไปเตย
ฮะ
คุณเล่น กินใบกล้วย
อะไรลูก ใบกล้วยเขาเรียกใบอะไรครับ
ใบตอง
ใบตองยุโรมันกัดมือนะ
อันนี้มันร้องครับผม
แข้งไก่
โทษเลยนะครับ
แข้งไก่
แข้งแข้งก็คือขานะฮะ
แข้งไก่ อ่าครับผมแข้งไก่
ครับ
มันจะมีลักษณะเป็นข้อข้อ
อ๋
อ่า
เป็นจุด
อ
อันนี้ต้นอะไรคะ
ล้มลุก
ครับ
ใช่อย่างนี้ครับ
มีน้ำหนามจับเลยที่ถ่ายรูปมาได้
อืมขนขนน่ะ
เป็นขนใช่ไหม
อันนี้อายุประมาณเก้าถึงเจ็ดปี
โอ้ครับ
แล้วเมื่อ อย่างนี้ครับอย่างนี้จะเริ่มออกดอก เมื่อออกดอกก็แสดงว่ามันจะตายปีหน้าถ้าเรามาเราจะไม่เห็น
อ๋อ อ๋อ
ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับลูก
อุทยานแห่งชาติ
อะไรครับ
อุทยานแห่งชาติ
อินทนนท์กิ่วแม่ปาน
พวกเลปะอยากกินแล้วอะ
นี่ค่ะ
เป็นงานสดไงมันถึงได้แบบอารมณ์ที่แบบว่า ไม่มีแผ่นเดียวในโลก
อย่าตีลูก
นั่นคือนั่นคือโพลารอยด์ในโลกรูปนี้มีแผ่นเดียวในโลกทำปลอมไม่ได้ด้วยนะภาพที่ปลอมไม่ได้
แม่ไม่ปลามันทำไปไหนอ่ะ
มันเดินไปหาที่บ้านไปแล้ว
ไม่เหมือนมันไม่มีอาหารกินเลยอ่ะไม่มีอ่ะมีอาหารให้มันกินเลยน่าสงสารอ่ะน่าสงสารอ่ะ
หาตัวหาหรือเปล่า
น่าสงสารว่ามีอาหารอะไรที่มันปลาพวกปลาพวกมันปลามันกินอะไร
นี่ไงปลาคาร์ฟอ้าวใช่
มันกินอะไรที่พวกพอมันกินได้มีเยอะไหมคะ
นายคิดอะไรบอกเขาด้วยสิเขาอยากรู้ว่านายคิดอะไรกัน
บอกว่าช่างบอกช่าง
เอากับตาแน่ๆเลยตาว่า
หาปลาโอ้ยให้หมดมั้งหมดก็ได้
เงียบเลย ไม่มองมันผ่านแล้วมันรู้ว่าเรามามาหาเราเนี่ยเธอ
มันรู้มันรู้แต่ไม่มีอาหารให้มันกิน
เสียดายมากเลย
แต่ที่สอนดี
เรื่องอุลตร้าแมนอะกับตัวหนึ่งได้ปะที่มันคู่กับอุลตร้าแมนตัวดำๆลายๆอย่างเงี้ยใช่ปะ
ไม่ไม่รู้จัก
นี่อุลตร้าแมนตัวร้ายนั่นนั่น
ตัวไหนอ่ะ
อุลตร้าแมน
ตัวไหนตัวเขามีข้างล่างมีปลา
ที่ตามันเรียวๆแหลมๆอย่างเงี้ยเป็นเหมือนเพื่อนรัก
คนนั้นเนี่ย.